ผาก่อรักครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง สองกิโลใช้เวลาเดิน อ้อมออกไปทางด้านโน้น สองกิโล ใช้เวลา หกสิบ นาทีนะครับ ดูครับว่าผมจะเดินเดินไหวไหม นะครับ ดูครับ นักท่องเที่ยวไม่น่าจะมีมาเดินมั้งครับทางนี้ เท่าที่ดู แต่เขาก็ทำเส้นทางการเดินไว้สวยอยู่ แต่นี่มีต้นตะโนดขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ต้นตาลน่าจะมีคนเอามากิน พอมองไปหน้าผาเห็นต้นตะโนดเยอะอยู่ นี่ต้นตาลเยอะหลายต้นด้วย ส่วนที่หนึ่ง ผมจะเดินดูลงไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีเดินนะ เดี๋ยวผมเดินมาคนเดียว ต้นตาลเยอะนะครับเนี่ย คงมีคนเอาลูกมาทิ้งแล้วมันเกิดเองนะ นี่ครับ ต้นตะโนดเนี่ย เขาเรียกตาลตะโนดคล้ายๆตาลตระกูลตาล เบิ่งป่าเขียวๆงามๆครับ แต่ผมมีแนวสิเบิ่ง ก็ทำทางเดินไว้ไว้สวยเลยครับ ขนาดสิเป็นจังสี่สุดเส้นทาง กล้วยไม้ใน ป่าเต็งรังก็คือนี่ครับ ที่เขาสิให้เบิ่งก็คือนี่ครับกล้วยไม้ในป่าเต็งรัง สถานีที่สองเองตรงนี้ ตอนนี้เราเดินเดินคนเดียวแล้วล่ะครับ เขาบอกว่าระวังลื่น ถ้าทำอย่างนี้ไปตลอดผมก็เดินนะ เพิ่งมาได้ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับจากระยะทางสองกิโล สิเบิ่งก้อนหินธรรมชาติงามบ่ครับ นี่น่าจะมีนักท่องเที่ยวมา ผมคงเดินคนเดียวแล้วล่ะครับ มีนกเอ้ยกระรอกเฮ้ยวิ่งล่อนไง <laughs> เนี่ยกระรอกป่าของแท้เลยครับ จุดที่ทางเว้านี้เขาจะมีสถานีอย่างของเขาไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผมสิอ่านเบิ่งว่าคือคือสถานีอย่าง สถานีที่สาม สังคมป่าเต็งรัง <laughs> ป่าเต็งรังครับพี่น้อง สังคมป่าเต็งรังพนะ ที่เขาว่าไว้ ครับ จุดนี้โซนนี้นักท่องเที่ยวไม่น่ามานะครับเท่าที่ดูไม่มีคนมาหรอก นะมีแต่ผมไป ก็จะไปตามทางที่เขาทำไว้นี่แหละครับ เนี่ย มันมีความชื้นครับ ถ้าไม่มีความชื้นในพวกนี้ไม่จับไม่อยู่เห็นไหมครับ เจียวๆเนี่ย มีความชื้นนะ อันนี้เป็นตาลตะโนดนะครับเนี่ย ก็อยู่คำชะโนดนะครับ ต้นตาลคำชะโนดนะ จะมาทางหน้าผาเนี่ย ที่เขาบอกว่าผาก่อรักนะ เสร็จแล้วผมก็จะเดิน อ้อมเขาบอกว่าสองกิโลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะ ผมจะดูนะว่าใช้เวลา เท่าไหร่ตอนนี้ บ่ายสองสี่สิบสาม นะครับ ก็ต้องดูครับ ว่าจะใช้เวลายังไง เดินมาชิดหน้าผาด้านนี้อีกแล้วนะ ข้างล่างป่าไผ่ป่าไผ่ทำไมมันใบแห้งหน้านี้วะ ไผ่พันธุ์ไหน ลมดีมาก ถ้าใครชอบดูป่าก็ดูด้วยกันนะครับ ไม่มีอะไรให้ดู ตรงนี้จะเข้ามาสถานีที่ สี่แล้วนะครับ สถานีที่สี่ก็คือ วิวภูซับลังกาข้างล่างนะครับ เนี่ย สำหรับวิวภูซับลังกา ที่เขาเขียนบอกไว้ คือข้างล่างครับ ลมก็โชกแรงลมดี ดูนะครับ เมื่อก่อนมานี้ ก็เคยมาทีหนึ่งตอน หัดทำ YouTube ใหม่ๆก็เคยมาถ่ายแล้ว กล้องนี้เต้นแบบชุบชับชุบชับชุบชับ <laughs> อันนั้นกล้องสมัยเก่าครับ โทรศัพท์สมัยเก่า มันก็ ไปตาม ยุค ปรับปรุง ของโทรศัพท์ค่ายโทรศัพท์ เนี่ย เส้นทางเดินเขาจะมีมอสมีลาจับ ผมมา ได้สักประมาณห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ ลงเขามาฟากนี้ นะครับ ลงมายังไงเดินคนเดียวครับ ไม่มีเพื่อน เนี่ยต้นไม้ เมื่อก่อนนี้ผมก็คาใจ เนี่ย มันเป็นป่าไม้อยู่บนภูเขาต้นไม้มันก็น่าจะเป็นต้นใหญ่ เขาบอกว่ามันไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่า ข้างล่างมันเป็นหินนะ ที่เราเห็นจะมีหญ้าเพียงอย่างนี้แล้วก็ต้นไม้มันโตได้แค่นี้เพราะว่าข้างล่างเป็นหินเนี่ย การหา อาหารมันก็จำกัด ครับ อันนี้ครับ ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างมากสิกะ เสี่ยงเสี่ยงอยู่เด้อครับ ก็บ่แนะนำให้มา ถ้ามาเที่ยวคนเดียวถ้าผู้หญิงเดินมาอย่างนี้ก็ไม่ควรเดินแล้วล่ะครับ ผู้หญิงวัยไหนก็เถอะเพราะว่า อืม เนาะ คนมันหลายรูปแบบเผื่อเจอคนไม่ดี นี่คือผาก่อรักแล้วนะครับผมก็คงไม่ชะโงกออกจากนี่ไปดูเลยฮะ เส้นทางเดินผาก่อรักนี่คือ ต้น ต่อความ ฝายของเขาครับ